ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยสายเปตองนะผมจะให้ชมเปตองสายนี้เลยนะครับ คู่นี้มีผลนะครับ เพราะว่าใครแพ้จะตกรอบครับ ใครชนะจะเข้ารอบต่อ ทีมนางฟ้าชาลีกับทีมตะวันนาประมาณนั้น คู่นี้น่าจะสูสีกันอยู่ครับ คู่เมื่อกี้เหนือกันเกินมาก ดูนะครับ น้องก็จะตี จะให้ดูนะครับว่าลูกตี เมื่อสักครู่ตีไม่ค่อยโดนด้วยกันทั้งคู่ พอมาเจอระดับ เดียวกันเขาจะตีขนาดไหนครับ นั่นไงโดนละ ลูกแรกก็โดนไปเลย มาดูนะครับ ป๊อก ดูน้องปอนตีครับจากรอบที่เกมที่แล้วตีไม่ค่อยโดนนะ พอมาเจอ น้องปอนจะตีโดนหรือไม่ ดูนะครับ น้องปอนตี โดนครับ แต่โดนแบบหยอกๆเขาก็ผิดหวังลูกตีตัวเองเหมือนกัน วันนี้ตีไม่ดี
ตัดอะไรเนี่ยพี่หมู โอ้ยพี่หมูไม่เคยได้ขึ้นสวรรค์หรอกตัวมันใหญ่นะ
มาดูนะครับ น้องเขาจะเข้ามา ไฟแลบเลยโดนหิน สั่งตีเลยครับ ดูลูกตีของทีมตะวันนาครับ จากตีผิดอยู่ดีๆครับ เกมที่แล้วดูรอบนี้ ตีลูกที่สองโดนนะครับ ดูนะ ใครจะได้แต้มไม้แรกไปครับเปตอง ได้ไล่3 เม็ดเลยครับตอนนี้ ดูลูกตีอีกลูกครับ โอ้ยลูกนี้จอดน้องปอนงานหนักแล้วครับตอนนี้ เหลือ2 ลูกต่อ2 ลูกได้เปรียบลูกจอดเนี่ย น้องปอนไม่เข้าครับดูเหมือนจะแลกสลับดอก น้องเขาเหลือ2 ลูก ดูลูกตีน้องปอนครับ จะสลับดอก ป๊อก ก็ตายไม่ตายน้องปอนเสียเปรียบครับมีอะไรเยอะด้วยครับ เอาดูนะครับถ้าตีลูกนี้จอดน้องเขาจะไล่2ลูก ตามถ้าดูตามเกม นั่นไงครับ มีไล่แน่งานนี้ เข้าเอา3ตีเขา3เอาเข้าเอา3ครับ3แต้ม ดูนะครับ ทีมตะวันนากับทีมนางฟ้าชาลี เข้าดีเลยครับ
นะครับคู่ผสมนะครับคู่ผสม90 ปีนะครับ
ดูน้องเขาจะเข้ามาครับ
มีสมัครอยู่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันจัดไม่ได้นะครับมีรวมใจ 5 ทีม
แค่อยู่ในโซนน้องปอนก็ตีได้เลยนะโอ้ห่างเกินนะ
มีสมัครอยู่กี่ทีมมีอยู่9ทีมด้วยนะครับรวมใจ5ทีมมันจัดไม่ได้นะครับ ไม่งั้นก็ต้องมาเปลี่ยนชื่อหรือว่า ผมไม่แยกเลยแล้วกันจะเล่นไหมครับ
อะไรวะรวมใจห้าทีม บ้าบอ
สมัครชื่อเดียวกัน5ทีม
รวมใจนะครับรวมใจ5 ทีมใช่ไหม
ทีมทั้งหมดมี9 ทีม
รวมใจรวมใจมันก็เล่นกันเองดี
รวมใจ
นั่นแหละ
เนาะ
ผมไม่แยกนะครับนะถ้าเผื่อจะเล่นผมไม่แยกเนาะ
โอ้ย
ก็วนกันเอา
มันแยกไม่ได้แล้วครับรวม
น้องปอน น่าหนักใจแล้วครับ
พบกันทุกทีมไงรวมใจ พบกันห้าครั้งเลยสักทีม นะ
ผู้ผสมนะครับทีมยังไม่กลับครับทีมยังไม่กลับยืนยันหน่อยครับว่าท่านจะเล่นนะครับมายืนยันหน่อยครับมาลงทะเบียนครับมาลงทะเบียน เราจะได้จับฉลากนะครับ
ลูกนี้เปลี่ยนครับ
มีไหมครับยังไม่กลับครับ หรือหนีกลับไปก่อนก็ไม่แน่ใจนะครับ
ดูนะครับถ้าน้องเขาตีถูกหรือจอดได้เปรียบเยอะเลยครับเปตองลูกนี้
ประชาเปล่า
ดูนะครับปล่อยลูกลอยมาป๊อก2แต้มเลยทีเนี้ย น้องปอนโดนไล่แน่มันเหลืออีก4ลูก
นี่ข้าวตัวเนี้ย
ชาเย็นครับไม่ใช่ชา ไม่ใช่จะถอนหรือว่ายังไง
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ทีมอะไรครับ ทีมอะไรครับ
เขาดูลูกแล้วครับว่าเขาจะตีไล่หรือจะเข้า
ใครจะถอนนะครับใครจะถอนนะครับทีมผู้ผสมนะครับ110 ปีนะครับให้มาแจ้งนะครับเดี๋ยวผมจับฉลากนะผมเมื่อคืนอะไรตรงนั้นเลย
เหมือนจะตีครับเพื่อมีลูกจอดประมาณนั้นเตะตัดแต้มไปในตัว
ยังไม่กลับนะครับอยู่ที่ไหนครับประกาศหานะครับไม่มาผมตัดออกเลยนะครับ
น้องปอนลอยมาปั้ง
ส่วนรวมใจนะครับ 5ทีมนะครับไม่แยกนะครับ
ไม่ถูกครับลู
เท่ากับเหลืออยู่
กนี้ต้องเข้าเลยครับ
7 8 9 ทีม
เข้าก็หลุดนะ ดูนะครับเหลือลูกอยู่4ลูกในมือ
มาอยู่ใกล้ๆนะครับ
น้องเขาจะทำได้กี่แต้มครับ ดูนะ อุ้ย จูงมาผิดลูกแล้วเขาจะคงต้องตีแล้วมั้งครับ
แต่ก็ได้หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวจะให้มือตีไล่ตีทีหลังครับ
มึงให้มันดึงก่อนเลยถ้าไม่นั้นจะได้นี่
เล่นแล้วเหรอพี่ เดี๋ยวนะครับผมจะเดินหัวสนามแค่ รอบนี้นะครับ เอาโด่งลงมาเล่น ตอนนี้ได้แล้ว3แต้มนะครับ4แต้ม5ไม่ได้ ไม่รู้ได้กี่แต้มไม่แน่ใจ ตอนนี้คะแนนนำไป 7-0 เลยนะครับ ขึ้นมารอบนี้เป็นรางที่3นะครับ2รางนำไป 7-0 นะ ดูนะครับ
มึง
ดูนะครับ ดูเขามาเปลี่ยนนะเดี๋ยวจะให้ดูลูกตีครับ จากที่ตอนเล่นกับทีมเอกตีไม่โดนมา ตอนนี้ตีจอดปังๆเลย <laughs> เอาดูครับผมเข้าใจว่าเขาซ้อมเพื่อจะลงมาตัดเอาล่างประมาณนั้น ตอนนี้แนมนำ7แล้วเห็นไหมครับ รอบนี้ตีจอดตีจอดนะ ก็แสดงว่าตอนเจอกับทีมน้องมุกแสดงว่าเขาปล่อยประมาณนั้นซ้อมมือเขากะมาตัดล่างประมาณ เพราะว่าการตีผิด5ลูกซ้อน ใช่ไหม เมื่อกี้ตีผิด5ลูกซ้อนต้องตั้งปล่อยใช่ไหม
ไม่ล้างปล่อยตีจริงนะ
จริงเหรอ
มันเป็นเงาครับเงามัน
รอบนี้ตีไม่ผิดเลยครับพอมาตัดเข้ารอบนะ
ผ่านไปผ่านมา
ตีจอดทั้งคู่เลยครับตอนเจอเอก
เหมือนฝั่งนู้นครับเงามันผ่านไปผ่านมา องศาเราปล่อยเพี้ยนได้
ตอนนั้นก็มีเงาเหมือนกัน
แต่ฝั่งแต่ตอนเนี้ยเงาเบาบางลงกว่าเก่า
อันนี้ผมพูดของผมเองนะครับน้องเขาคงเล่นจริงเพราะว่า จากเกมเมื่อสักครู่นี้เขาเล่นกับเอกทอกับเอกปงลาง น้องเขาตีผิด5ลูกศรตอนนี้เขายังไม่ผิดครับ ผมก็เลยแซวเขาไปประมาณนั้นนะ ตอนนี้ลูกเกมก็ได้เปรียบครับเพราะว่านำไป 7-0 นะลูก หัวนี้เพิ่งมา ลูกเดียวครับ1 กิน 3ดูว่าน้องปอนจะคุมได้ดีขนาดไหนครับ เหมือนจะตีตัดแต้มนะครับ เผื่อลูกจอบ ประมาณนั้นดูนะครับน้องปอนตี โอ้ยนั่นไงเข้าลูกจอดจริงๆด้วยครับ แต่ลูกเหลืออยู่4-2 ลูกลูกได้เปรียบเยอะเลยครับตอนนี้ เปลี่ยนได้ด้วยครับดูลูกตีน้องปอนครับ
ปล่อยครับเดินสบายเปล่า
ดูนะครับว่าน้องปอนจะตีจอดอีกได้หรือไม่ ป๊อกอุ้ยจอดอีกแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว แต่ลูกเหลือเป็นเข่งเลย ถ้าเปลี่ยนได้ลูกนี้ ทางตะวันนาน่าจะได้แต้มนะครับเพราะอีกมือยังเหลือเต็ม2ลูก ดูน้องเขาเข้ามาลูกนี้ไม่ตัดครับ จะดูว่าเขาจะอ่านตีหรือเข้าประมาณ ถ้าเข้าลูกนี้ไม่เปลี่ยน จะกลายเป็นบีบตัวเองนะครับ ดูนะครับ โอ้เปลี่ยนได้ด้วยครับ ดูน้องปอนจะตีลูกที่3จะจอดไว้ได้หรือไม่ครับ ถึงไม่จอดลูกข้างบนก็บีบแล้วนะครับ โอ้ดูนะครับต้องวางเอาแต้มอย่างเดียวครับ ถ้าเข้าหลุดก็คือเสียแต้มเข้าได้ก็คือได้แต้ม จะนำเป็น8ดูนะครับ ป๊อกโอ้นะครับเสีย2แต้ม <laughs> ไล่มาแล้วครับ2-7ครับ
บายหลายอย่างนะครับ
7 เอาดูต่อคะแนนไล่มาเลยนะ3-7ลูกนี้ก็เข้า นะไม่แน่ใจว่าในโซนไหมเพราะว่ามือตีเขาดีทั้งคู่ ดูครับลูกเข้าลงมาโอ้ยเปลี่ยนแบบเฉือนๆเฉย น้องปอนต้องตีแล้วครับลูกนี้ไม่ตีไม่เปลี่ยน เขากะตีจอดประมาณนั้นดูนะครับ เปตองระดับนี้กะปั๊บจอดจริงๆด้วยครับ เริ่มเบียบแล้วครับ
เข้าไป
เห็นตีจอดอยู่ป๊อกๆแอบแพงเมื่อไหร่
แพ้ครับผม
เออตีจอดดีมากเว้ย
จอด
ดูน้องเขาตี ครับตีผิดแล้วหนึ่งลูกเสียเปรียบ
ไม่ใช่สองจอเลยเหรอพี่
อันหนึ่งทำช็อตครับ อีกหนึ่งเป็นชิป
อ๋อพี่จะไปตัดลง YouTube ใช่ไหม
ครับ ดูน้องปอนตีครับลูกนี้ จอดไม่จอด ไม่จอดครับโดน ดูทีมตะวันนาเสียเปรียบโลกนะครับตอนนี้ โอ้ยไม่เปลี่ยนด้วยครับเสียเปรียบโลกมีโอกาสทันนะครับเนี่ย3นะ ปอนเหลือ1ลูกครับ เริ่มไล่เบียดกันแล้วนะครับเป็นแบบนี้2ถ้าเข้าได้หมดแต้มจะมาเสมอกันที่7-7นะครับ3เกือบ
ครับเล่นเลยนะครับสำหรับ B2 คู่ผสมนะครับจับฉลากแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เดี๋ยวก็รอ B1 แป๊บหนึ่งนะครับ B1 เขาคงจะมาลงตรงนี้นะครับ
รอบนี้เสีย 4แต้มนะ เฮ้ย ไม่ได้
นะครับยัง
น้องเขาขอวัด
ไม่มีเวลานะครับคนจัดก็ห่วงเล่นอย่างเดียวจะตกรอบก็ยังไม่ตก ขอเล่นอีกรอบนะคู่หญิงนะครับคู่หญิง อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับคู่หญิงนะครับ คู่ละ200นะครับคู่ละ 200จ่าย
ดูต่อครับคะแนนจากว่าจะขาด 7-0 ไล่มา 7เท่าแล้วนะครับไปตอง
90% นะครับสำหรับคู่หญิงนะครับ ส่วนคู่ อาวุโสและทั่วไปนะครับ
ไล่มา7 เท่าแล้วครับ
มีถ้วยรางวัลประเภทละ4ใบนะครับเป็นถ้วยรางวัลประเภทละ4ใบ เป็นถ้วย สังคโลกนะครับสังคโลกนะครับ
ดูลู กเข้าครับ
สั่งมาโดยเฉพาะนะครับเดี่ยวนะครับ
เอาลงนี้ต้องตีก่อนแล้วครับ
ใครสนใจก็มาได้นะครับวันที่ 24 มีนา 67 นี้นะครับ ส่วนวันที่ 30 นะครับวันที่ 30 ที่เคหะทุ่งสองห้องนะครับ
ดูลูกตีครับ
เดือนเดียวกันนะครับมีนานะครับเดือนหน้านะครับ
เริ่มนะครับ
เคหะทุ่งสองห้องจัดเป็นประเภทคู
เต็มหัวเลยกะเผื่อจอดด้วยครับลูกตี
่ 120 ปี ไม่จำกัดอายุ5 ขวบ 6 ขวบเล่นได้หมดนะครับรวมกันได้120 ปีครับ
น้องก็เข้ามาดูปอนตีมั่งครับ ลมเย็นดีมากเลยตอนเย็น ดูลูกตีน้องปอนครับ โอ้ไม่จอดไม่ตายเลยครับเสียเปรียบครึ่งลูกแล้วครับแบบนี้ ถ้าทีมตะวันนาไม่พลาดเอง ตีซ้ำ ตีซ้ำถ้าตีซ้ำนี่จะเสียเปรียบเต็มลูกเลยครับ ถ้าเข้าเปลี่ยนก็ยังเสียเปรียบครึ่งลูกถ้าเข้าไม่เปลี่ยนก็เสียเปรียบเต็มลูกครับ มาดูน้องก็ปรึกษากัน
นะครับก็ที่จะทุกสองห้องนะครับเป็นคู่ อาวุโสปฐมนะครับ ผู้ชายต้อง50ขึ้น นะครับให้รวมกันได้120ส่วนผู้หญิง45ขึ้น ให้รวมกันได้100 ปีนะครับ มี2อย่างนะครับมีประเภทเดียวนะครับจัดรวมกันนะครับเป็นคู่ผสมอาวุโสนะครับวันที่ 30 มีนานะครับที่เคหะทุ่งสองห้อง
ดูนะครับ โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนนะครับ
และมาอีกรายการหนึ่งนะครับ เป็นวันเสาร์ที่30มีนาคม67เหมือนกันนะครับวันเดียวกันนะครับ
สลับเม็ด
ที่มูลนิธิเปตองไทยนะครับรามคำแหงซอย9นะครับที่มูลนิธินะครับ จัดเป็นประเภทคู่ทั่วไปนะครับคู่ทั่วไป เงินรางวัลรวม 15,000 นะครับ ที่1 8,000 ที่2 4ครับผมก็คุ้นๆนะครับ
น้องเขาจะตีมั้งครับ
ลูกสาวผมสองคนเพิ่งจบนะครับ เพิ่งจบมาเพิ่งรับปริญญา
ดูลูกตีครับลูกนี้
คู่นี้นะครับก็นะครับใครสนใจประเภทไหนนะครับก็จำไว้นะครับวันที่30เป็นคู่อาวุโสปฐมที่ทุ่ง
ตายครับ
สองห้องนะครับที่เคหะทุ่งสองห้อง
ยังไม่จอดนะแต่ก็แค่ตาย
ส่วนประเภททั่วไปนะครับ ที่มูลนิธิเปตองไทยนะครับรามคำแหงซอย9นะครับวันที่30นะครับวันเสาร์ที่30นะครับ เยอะครับเปตองตอนนี้เยอะมากนะครับใครสนใจที่ไหนก็ไปได้ตามที่สะดวกนะครับ ไปได้หมดนะครับ ก็เป็นพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ มูลนิธิเปตองไทยรามคำแหงนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะ แคปไว้แล้วก็
ก็กำลังปรึกษากันเพราะว่าลูกเสียเปรียบครึ่งลูกนะครับจากลูกตีน้องปอนตีไม่ตายลูกนี้ เหมือนจะตีครับตอนนี้ ดูน้องปอนตีครับ ตอนนี้เสียเปรียบ1 เม็ดเต็มครับ เหลือ2 ลูกกับ4 ลูกประมาณนั้น เอาแค่เปลี่ยนนะปอนตีอย่างเดียวครับ ดูน้องปอนเตะครับลุง บล็อก
เข้ามา
2แต้มค่ะ
ตลับเมตรไปแล้ว
ฮะ เหลือ1ลูกกับ2ลูกนะครับตอนนี้ ถ้าเข้าเปลี่ยนได้เปรียบ เปลี่ยนครับ
ยังไงก็ต้องตีเพื่อนเอาเราสองเนาะ มึงไม่ได้ตีแล้ว
เหมือนน้องเขาจะสั่งให้ตีครับ โอ้ยคาจริงด้วยจอดอยู่กับที่ด้วย ฮะ ที่ลูกนี้สวยงามมากครับจอดสนิทเลยครับ บีบคู่ต่อสู้ให้เอาแต้มเดียวครับ ต้องไม่หลุดด้วยนะครับถ้าอยากได้แต้ม หลุดจริงๆด้วย กี่แต้ม2โอ้โหเปตองจาก 7-0 ไล่ตามนำไปแล้วครับ 9-7 ตอนนี้ดูนะครับเปตองจากโดนนำ 7-0 ไล่แซงมา 17 เฉยเลย <laughs> ชักไม่แน่
เมื่อวานนะ
เมื่อวานนี้กับพี่อัน
ดูลูกเข้าครับ
ทำอะไรแล้วตั้งให้ขนาดนี้แล้ว
กะ ตีจอดได้เปรียบนะครับ บล็อกโอ้ยได้ลูกจอดเลยครับ น้องเขาบอกโดนนำไม่เป็นไรเอาลูกจอดนะ
ไม่ต้องแค่หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวปอนจะตีสวนนะครับ นี่ครับเสียเปรียบลูกอีกแล้วหัวเมื่อสักครู่ก็เสียเปรียบลูกครับแต่เสียแต้ม3แต้มเลย
ไม่ต้องคิดเรื่องเดียวแต้ม
กูอยาก เนี่ยกูจะเบิดเอง
เชื่อไหม หมั่นไส้มานานแล้ว
ลูกห่างกิโลอาทิตย์ อาทิตย์บอกว่าลูกนี้มวยจิ๊บหายอาทิตย์พลาดเลยนะ จริง
โอ้แต่ถ้าแพ้ก็พลิกล็อกอยู่เยอะอยู่นะ เนี่ยได้เปรียบ ตอนนี้ได้เปรียบ2 ลูกอะ
อาทิตย์ภาคนะอาทิตย์ว่าลูกนี้มันเข้ามวยจิ๊บหายภาคนี้เลยนะ
น่าจะได้แต้มนะเมื่อกี้เนี่ยเสีย3เลย <laughs> ห่างเยอะห่างเยอะ
ห่างขนาดไปต่อ
ดูนะครับหัวนี้ก็ได้เปรียบลูก1ลูกครึ่งเต็มๆนะครับน้องเขาจะเก็บแต้มได้หรือไม่ นั่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องออกฮะ จะดูลูกนี้ ตอนนี้เหลือ3 เหลือ3กับ5ลูกนะครับ ลูกได้เปรียบเยอะนะครับตอนนี้ ดูก่อนนะครับ เขาจะเข้ามายังไง ลูกนี้ขอให้ถูกนะครับ ถ้าจอดก็กำไรมากๆ ได้เปรียบลูกเยอะเลย มาดูน้องเขาจะตี น่าเป็นเรื่องแล้วครับ มันมีถึงเกมครับตอนนี้ เหลือ2ลูกครับ เหลือ4ลูกในมือครับ ตีได้2มือด้วยครับ เปตองคู่นี้จะพลิกไปพลิกมาครับ ดูนะครับว่าใครจะชนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันพลิกยังไง <laughs> ดูนะครับ เหลือ2แต้มกับ4แต้ม
นอกจากสุด
เสร็จแล้ว
1 2 3
<laughs>
รับรอไปก่อนเลยเมื่อกี้
ส่งเป้า เป็นแปด
เปตองหัวนี้มีถึงเกมครับ จะทำได้หรือไม่
ตีติดเฉยเลย
เป้เทเมฆทิ้งแล้วเหรอเป้
ไอ้แม่มเทผม
เอาจริงเหรอ
ไอ้แม่มหนีกลับบ้านไปเลย
<laughs> มึงจะเทพี่ก๊อฟทิ้งอ่ะ <laughs>
ไอ้ยาเทครัว
เอาดู เหลืออีก2ลูกครับ ว่าจะป้องได้ไหม ก็ต้องเข้าอย่างเดียวครับ ไม่มีวิธีแก้ ไม่งั้นก็ตีน้อยฮะ นิ่งๆครับ
เอาไม่เอาเป้าออกนี่นะ
บีบให้ปอนเข้าก่อนครับน้องเขาไม่ตีปอนเหลือลูกเดียว จะบีบให้ปอนตีครับต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะ ต้องตีสองลูกครับ โอ้
เอาลูกขวาออกไปด้วยนะ
ปอนเหลือลูกเดียวเหมือนเขา จดที่จันนะ จะดูยังไง เขาจะลากจันนะโลกเข้าโลกนี้ดูนะครับ ไอเดีย คือ เอ้า มาดูนะครับ ตีถูกลูกนี้คือเกมไปเลยโอ้โห ดูลูกตีลูกนี้ครับถ้าจอดนี้ถึงเกมนะ เอ้า
เกมเพื่อนเดี๋ยวนะ มาดิ
อันนี้คือเกมอ่ะเมื่อกี้น้องปอนลูกสุดท้ายตีจันเหรอ
พี่แก
เอาตีนี่คือถ้าตีเขาก็เกมไม่ใช่เหรอ
ตีเสียสาม
อ๋อไม่เกมอ๋อผมก็งงว่าน้องปอนเขาตีจันทำไม เปตองคู่นี้พลิกไปพลิกมาครับจากนำ 7-0 ทีม นางฟ้าชาลีกลับมานำ 17กับเกือบชนะแล้วก็ทีม ตะวันนากลับมาชนะ 11-10 ครับ คู่นี้มันถึงกันมากเปตอง